จะมารีวิวสินค้าที่สั่งกับแอป youpik นะคะ นั่นก็คือชิมแชมพู แล้วก็ครีมนวดนะคะ อันนี้ นี่เพิ่งได้มา สั่งมาจาก youpik เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า สินค้า ใช้แล้ว สินค้าเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวจะ อันนี้ซื้อตอนมีโปรโมชั่นนะคะ นี่สินค้าเห็นไหมคะ นี่สั่งในแอป youpik นี่เป็น เป็นแชมพูสมุนไพรนะคะ เป็นแชมพูอัญชัน เนี่ยหนึ่งเซต นี่ได้มา เนี่ยนะคะ สองกล่องนี้นะคะ จัดโปรโมชั่นตอนที่สั่งมา เพียงแค่สองร้อยสามสิบสามบาทนะคะ เนี่ยสองเซตเนี้ย แชมพูบวกครีมนวด สองเซตนี้ มีความคุ้มค่าจริงๆนะคะ นี่ เห็นไหมคะ เป็นแชมพูแล้วก็ทรีทเมนต์ แชมพูแล้วก็ทรีทเมนต์ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำเพิ่งไปออกกำลังกายมา มาดูกันว่าสินค้าที่เราสั่งมานี้จะใช้ดี แค่ไหนนะคะ มาดูเนื้อแชมพูกันนะคะ อ้าว นี่มันมีฝาจุกมาอย่างดีด้วยนะต้องมาดึงฝาจุกนี่ออกก่อน อืม ไม่ต้องกลัวจะนี่เลยนะ ฝาจุก นี่มีจุก มาอย่างดีมาดูเนื้อแชมพูกันนะคะ นี่แชมพูโอ้โห นี่ค่ะเนื้อแชมพูเห็นไหมอัญชัน ก็มาตัด อืมหอมมาก หอมหอม อืมหอมสมุนไพรค่ะหอม ฟองเยอะมาก นะคะ การใช้ อันนี้ แชมพูนะคะนี่แชมพู อันนี้ ค่ะสินค้าใน youpik ซื้อแล้วได้รับ เงินคืนด้วยนะคะมีเงินคืนด้วยเพราะเราเป็น youpikker นะคะเป็นคนที่มีรหัสสามารถ ไปโพสต์ขายได้นะคะแล้วก็เราซื้อใช้เองเราก็ มีเงินกลับคืนมาเข้าบัญชีเราด้วยนะคะอันนี้แชมพูหอมหอมแชมพูสมุนไพร อ่าสระผมสะอาดกันไปแล้วนะคะต่อไปเราจะมาใช้ทรีทเมนต์นะคะนี่ทรีทเมนต์ เราจะมาใช้ทรีทเมนต์ลงเลยนะคะ เป็นเซตคู่นะคะ แชมพูคู่กับทรีทเมนต์นี่เนื้อทรีทเมนต์เขา นะคะหอม อืมหอม จะมาใช้ทรีทเมนต์หมักไว้เลยนะคะ อ่าหลังจากที่เราไปใช้แชมพูนะคะ แล้วก็แชมพูทรีทเมนต์ที่สั่งจากแอป youpik มาแล้วนะคะ อืมของเขา หอมจริงๆค่ะนี่แล้วผมก็รู้สึกว่าผมนิ่มผมสะอาดค่ะ อันนี้นะคะมันจะช่วยตัวนี้นะคะ เขาบอกว่าเป็นสมุนไพรแท้จากธรรมชาตินะคะ ลดอาการผมร่วงนะคะ กระตุ้นทำให้ผม เกิดใหม่แล้วก็บำรุงบำรุงรากผมนะคะ ให้แข็งแรงแล้วก็ดีท็อกสารเคมีต่างๆ บนหนังศีรษะนะคะ อันนี้อันนี้เป็นสรรพคุณของเขา อ่าเป็นแชมพูสมุนไพรนะคะอ่าลองสั่งมาใช้ดู แล้วก็ในแอป youpik มีสินค้ามากมายเลยนะคะ ไม่ใช่ว่ามีเฉพาะตัวนี้แชมพู ต่างๆหลายยี่ห้อเลยนะคะ บางคน บอกว่าหาไม่มีพี่เหมือนอย่างอภัยภูเบศรอะไรอย่างเงี้ยมีมีมีหลายยี่ห้อมีมากเลยนะคะ แล้วก็สรรพคุณของเขาก็มีหลากหลายของกินของใช้ต่างๆนะคะ เหมาะมากคืออย่างตัวเองเป็นคนที่ไม่มีเวลาที่จะออกไปช้อปปิ้งก็คือมีแอป youpik ติดไว้ นั่งช็อปนั่งเลือกสินค้าเสร็จสั่งในระบบปุ๊บอ่าสินค้ามาส่งถึงบ้าน แล้วสินค้าที่เราซื้อแถมเรายังได้ เงินคืนด้วยนะคะ เพราะว่าตัวเองเป็นสมาชิกกับแอป youpik นะคะ เหมาะกับใครหลายๆคน แล้วก็เหมาะกับใครที่กำลังมองหาช่องทางการที่จะมาสร้างรายได้บนโลกออนไลน์ แบบไม่ต้องมาสต็อกสินค้านะคะ แล้วไม่ต้องเอาเงินมาลงทุนสต็อกสินค้าเลย เหมาะมากๆแอป youpik นะคะ โหลดไว้บนมือถือนะคะ มีความคุ้มค่ามากๆ แล้วก็มีดีลเด็ดต่างๆนะคะ ของแต่ละวันมากมายเลยนะคะ เข้ามาช็อปเข้ามาดูนะคะ แล้วคุณจะรู้ว่าแอป youpik เหมาะกับยุคนี้ เหมาะกับโลกออนไลน์ เหมาะกับคนที่ สายแบบสายชอบออนไลน์ สายอยากขายออนไลน์อ่าสายช็อปออนไลน์ หรือคนที่ไม่ค่อยมีเวลาที่จะออกไปช้อปปิ้ง ไม่มีเวลา หรือไม่อยากจะออกไปเจอความวุ่นวายข้างนอกนะคะ โหลดแอป youpik ติดมือถือไว้ มีความคุ้มค่ามากๆนะคะ ใครสนใจ ก็เจอคลิปนี้นะคะ ก็ทักเข้ามาได้นะคะ โหลดแอป youpik ไว้ นะคะ บนมือถือความคุ้มค่ารอคุณอยู่นะคะ กับแอป youpik นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตาม แล้วก็เดี๋ยว ถ้ามีสินค้าใหม่ๆที่เราสั่งมา หรืออันนี้จะนำลงมารีวิวให้กันเรื่อยๆนะคะ โปรดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการที่จะทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ